เคยลองนึกกันเล่น ๆ ไหมครับว่า โต๊ะเรียนตัวเก่าที่เราเคยนั่ง หรือว่าสมุดจดที่ใช้จนเยินเนี่ยมันมีเรื่องราวอะไรซ่อนอยู่ข้างในบ้าง วันนี้เราจะพาทุกคนไปสำรวจโลกของพิพิธภัณฑ์ทางการศึกษากันครับ ลองฟังประโยคนี้ดูนะครับ นี่คือคำบอกเล่าจากพิพิธภัณฑ์โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยครับ พูดถึงคุณจำนงทิพยประสาท คุณครูในสมัยก่อนที่ขึ้นชื่อเรื่องความเป๊ะ และไม้เรียวในมือ แค่ประโยคเดียวเนี่ย ก็ทำให้เราเห็นภาพบรรยากาศห้องเรียนสมัยก่อนได้ชัดขึ้นมาทันทีเลยนะครับ เรื่องเล่าแบบนี้ล่ะครับ ที่ทำให้เราต้องย้อนกลับมาถามตัวเองว่า เอ๊ะแล้วในห้องเรียนของเราล่ะ มันมีสิ่งของหรือมีความทรงจำอะไรบ้าง ที่กำลังรอวันให้มีคนมาค้นพบ แล้วก็เล่าเรื่องของมันต่อไป และจากคำถามเมื่อกี้นี้เองครับ ที่จะพาเราไปสู่หัวข้อแรกกัน ว่าจริง ๆ แล้ว สถานที่สำหรับความทรงจำในวันวานเหล่านี้ มันคืออะไรกันแน่ ใช่แล้วครับ เรื่องราวและความทรงจำเหล่านั้นน่ะ มันมีบ้านของมันเองนะ สถานที่แห่งนี้เรียกว่าพิพิธภัณฑ์ทางการศึกษาครับ ซึ่งหน้าที่ของเขาก็คือการรวบรวม เก็บรักษาประวัติศาสตร์การเรียนการสอนเอาไว้ เพื่อให้คนรุ่นหลังๆ อย่างเราเนี่ยได้เข้าไปสำรวจแล้วก็เรียนรู้จากมันได้ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเจาะลึกเรื่องพิพิธภัณฑ์ทางการศึกษากันแบบเต็มๆนะครับ ผมว่าเราถอยกลับมาหนึ่งก้าวมาทำความเข้าใจภาพใหญ่กันก่อนดีกว่าว่าคำว่าพิพิธภัณฑ์จริง ๆ แล้วมันหมายถึงอะไร ถ้าว่ากันตามนิยามเป๊ะๆเลยเนี่ย หัวใจของพิพิธภัณฑ์ก็คือการเป็นสถาบันที่ทำเพื่อสังคมครับ ไม่ได้หวังผลกำไร หน้าที่หลักๆ ก็คือการเก็บรวบรวมของมีค่า ไม่ว่าจะเป็นของทางประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม หรือวิทยาศาสตร์ แล้วก็นำมาจัดแสดงให้เราได้ดู ได้เรียนรู้ แล้วก็ได้รับความเพลิดเพลินไปด้วย ซึ่งพิพิธภัณฑ์ก็มีหลายประเภทมากๆเลยนะครับ มีตั้งแต่พิพิธภัณฑ์ศิลปะ ประวัติศาสตร์ ไปจนถึงวิทยาศาสตร์ ธรรมชาติวิทยา หรือโบราณคดี แต่ละที่ก็จะเน้นไปคนละแบบ แต่ทั้งหมดนี้แหละครับ คือภาพรวมที่จะทำให้เราเข้าใจพระเอกของเรื่องในวันนี้ได้ดีขึ้น เอาละครับ พอเห็นภาพใหญ่กันแล้ว ทีนี้เรามาซูมเข้าไปที่โลกของพิพิธภัณฑ์ทางการศึกษากันดีกว่า ซึ่งถ้าจะให้แบ่งกันจริง ๆ นะครับ มันจะแบ่งย่อยได้เป็น 4 รูปแบบหลักๆ เลย แต่ละแบบก็มีเสน่ห์ที่แตกต่างกันไปครับ ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ นะครับ พิพิธภัณฑ์ทางการศึกษาก็เหมือนกับ Time Machine ดีๆ นี่เอง ที่สามารถพาเราย้อนเวลากลับไปดูได้เลยว่า การเรียนการสอนในอดีตเป็นยังไง และมันมีพัฒนาการมาจนถึงจุดที่เรายืนอยู่ในทุกวันนี้ได้ยังไง มาเริ่มกันที่รูปแบบแรกเลยครับ แบบนี้จะเน้นไปที่ภาพรวมใหญ่ ๆ ของประวัติศาสตร์การศึกษาของชาติ หรือของภูมิภาคนั้นๆ ครับ พอเข้าไปปุ๊บ สิ่งที่เราจะได้เห็นในพิพิธภัณฑ์ประเภทนี้ก็คือ วิวัฒนาการของการเรียนการสอนเลย ตั้งแต่ตำราเรียนเล่มแรกๆกระดานชนวน ลูกคิด ไปจนถึงชุดนักเรียนในยุคต่างๆ ที่เปลี่ยนไปตามสมัยนิยม อย่างเช่นที่พิพิธภัณฑ์การศึกษาไทยของกระทรวงศึกษาธิการครับ รูปแบบที่ 2 อันนี้จะเจาะจงมากขึ้นอีกครับ คือจะไม่ได้มองภาพรวมระดับประเทศแล้ว แต่จะโฟกัสไปที่ประวัติของโรงเรียนใดโรงเรียนหนึ่ง โดยเฉพาะเลย ที่นี่ก็จะเต็มไปด้วยเรื่องราวที่เป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียนนั้นๆ เลยครับ ตั้งแต่รูปถ่ายตอนสร้างโรงเรียนใหม่ๆ ถ้วยรางวัลเกียรติยศต่างๆ ไปจนถึงผลงานเด่นๆ ของศิษย์เก่า ซึ่งเป้าหมายหลักๆ เลยนะ คือการสร้างความภาคภูมิใจ แล้วก็ความผูกพันในหมู่ศิษย์เก่า ศิษย์ปัจจุบัน แล้วก็คนในชุมชน ก็เหมือนกับพิพิธภัณฑ์โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย ที่เรายกตัวอย่างไปตอนแรกนั่นแหละครับ มาต่อกันที่รูปแบบที่ 3 นะครับ อันนี้จะเน้นไปที่เครื่องมือแล้วก็วิธีการสอนในสายวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะเลย จุดเด่นหรือว่าไฮไลท์ของพิพิธภัณฑ์แนวนี้เลยก็คือการที่เราได้ลงมือทำเองครับ จะมีนิทรรศการสนุกๆให้เราได้ทดลอง ได้สัมผัส แล้วก็ได้เรียนรู้ปรากฏการณ์ทางวิทยาศาสตร์ด้วยตัวเอง ตั้งแต่อุปกรณ์ทดลองไปจนถึงท้องฟ้าจำลอง อย่างที่อพวช หรือองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ที่หลายคนน่าจะเคยไปเที่ยวกันมาแล้ว และก็มาถึงรูปแบบสุดท้ายครับ แบบที่ 4 อันนี้จะมีความเชื่อมโยงกับชุมชน แล้วก็มรดกทางวัฒนธรรมในพื้นที่นั้นๆ แบบลึกซึ้งเลย พิพิธภัณฑ์แบบนี้จะเล่าเรื่องราวการศึกษาที่มันหยั่งรากลึกอยู่ในชุมชนนั้นๆ ครับ อย่างเช่น ประวัติโรงเรียนแห่งแรกในตำบล บทบาทของวัดที่เคยเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ หรือว่าภูมิปัญญาชาวบ้านที่สืบทอดกันมา ซึ่งมีบทบาทสำคัญมากๆ เลยนะครับ ในการอนุรักษ์วัฒนธรรมของท้องถิ่นเอาไว้ พอเราได้เห็นรูปแบบที่หลากหลายแล้วเนี่ยคำถามต่อมาที่น่าสนใจก็คือ แล้วไอเดียเรื่องพิพิธภัณฑ์ในประเทศไทยบ้านเราล่ะ มันเริ่มต้นขึ้นมาได้ยังไง ใครกันนะที่เป็นคนบุกเบิกเรื่องนี้ เราจะไปหาคำตอบกันในหัวข้อนี้ครับ พระบิดาแห่งการพิพิธภัณฑ์ไทย ถ้าเราลองดูตามไทม์ไลน์นี้ จะเห็นว่าพิพิธภัณฑ์สาธารณะแห่งแรก ๆ ของโลกเนี่ยเขาเกิดขึ้นตั้งแต่ศตวรรษที่ 17 แล้วนะครับ ส่วนในประเทศไทยเรา ไอเดียนี้เริ่มต้นขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 4 แต่จุดเปลี่ยนที่สำคัญมาก ๆ เลย เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 ครับ เมื่อมีการตั้งพิพิธภัณฑ์สำหรับประชาชนทุกคนเป็นครั้งแรก ตรงนี้จะเห็นได้ชัดเลยครับว่า ทั้งสองพระองค์ทรงมีบทบาทสำคัญที่แตกต่างกัน รัชกาลที่ 4 ทรงเป็นเหมือนผู้ริเริ่ม หรือผู้จุดประกาย คือทรงเริ่มสะสมของ แล้วก็บัญญัติคำว่าพิพิธภัณฑ์ขึ้นมา แต่รัชกาลที่ 5 ท่านทรงเป็นผู้สถาปนา คือเป็นผู้ที่นำแนวคิดนี้มาทำให้เกิดขึ้นจริง แล้วก็เปิดให้ประชาชนทั่วไปได้เข้าชม ด้วยเหตุนี้แหละครับ พระองค์จึงทรงได้รับการยกย่องให้เป็นพระบิดาแห่งการพิพิธภัณฑ์ไทย มาถึงตรงนี้ ผมว่าหลายคนอาจจะเริ่มสงสัยแล้วว่า แล้วทำไมเราต้องเก็บของเก่าๆพวกนี้ไว้ด้วย โต๊ะเรียนเก่าๆ หรืออุปกรณ์พังๆ มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ คือการสร้างพิพิธภัณฑ์เนี่ย มันไม่ใช่แค่การเอาของเก่ามากองกองรวมกันนะ แต่มันเป็นกระบวนการที่ผ่านการคิดมาอย่างดีแล้ว ตั้งแต่การกำหนดเป้าหมายว่าจะเล่าเรื่องอะไรให้ใครฟัง การรวบรวมของ การออกแบบนิทรรศการ ไปจนถึงการเขียนคำบรรยาย ทุกขั้นตอนมีเป้าหมายเดียวกันครับ นั่นคือการเล่าเรื่อง และนี่แหละครับ คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย พิพิธภัณฑ์มันก็คือเรื่องเล่าที่จับต้องได้นั่นเอง มันเชื่อมเราเข้ากับคนในอดีต ทำให้เราเข้าใจว่าเราเดินทางจากจุดไหนมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร สุดท้ายนี้ก็อยากจะขอทิ้งคำถามไว้ให้ลองคิดกันเล่นๆ นะคะว่า ในอนาคตข้างหน้าอีกสัก 50 ปี หรือ 100 ปี ของอะไรจากห้องเรียนออนไลน์ หรือห้องเรียนดิจิทัลในยุคของเรา ที่จะถูกเลือกให้กลายเป็นวัตถุจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ทางการศึกษา เพื่อบอกเล่าเรื่องราวของยุคสมัยเรา ให้กับคนรุ่นต่อไปได้เรียนรู้กันครับ